ในการจัดสถานที่นับคะแนนให้ใช้เชือกกั้นเป็นแนวเขตสำหรับในการปฏิบัติหน้าที่ในการนับคะแนนสำหรับกระดานขีดคะแนนนั้นควรตั้งในพื้นที่ที่มีความเหมาะสม เพื่อให้สามารถมองเห็นการขีดคะแนนได้อย่างชัดเจน และควรที่จะทำมุมเฉียงกับตะกร้าที่จะใช้สำหรับใส่บัตรดี บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และบัตรเสียรวมทั้งหีบบัตรเลือกตั้ง ในการนับคะแนนเลือกตั้งนั้น หากเป็นการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่นพร้อมกัน จะแบ่งกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งออกเป็น 2 ชุด ชุดละ 4 คน ซึ่งแต่ละคนเนื่องจากว่าในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตำแหน่งต่างๆ นั้นควรมีการเว้นระยะห่างอย่างน้อย1เมตร50 เซนติเมตร โดยแต่ละตำแหน่งนั้นมีหน้าที่ดังนี้ คนที่ 1 มีหน้าที่หยิบบัตรและคลี่ คนที่ 2 มีหน้าที่วินิจฉัยและอ่าน คนที่ 3 มีหน้าที่ขานทวนและขีด คนที่ 4 มีหน้าที่ในการเจาะบัตรเลือกตั้ง เมื่อพร้อมแล้วประธานกรรมการประจำหน่วย ควรที่จะมีการประชุมชี้แจงซักซ้อมเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ในการนับคะแนนอีกครั้งหนึ่ง เพื่อสร้างความมั่นใจในการปฏิบัติหน้าที่ และการเริ่มการนับคะแนน
ขณะนี้พร้อมแล้วขอเปิดการนับคะแนนค่ะ
ให้กรรมการประจำหน่วยตัดสายรัดออกจากหีบบัตรเลือกตั้ง เพื่อเตรียมดำเนินการ การปฏิบัติหน้าที่ของกรรมการประจำหน่วยแต่ละตำแหน่งมีดังต่อไปนี้ คนที่ 1 มีหน้าที่หยิบบัตรออกมาจากหีบบัตรเลือกตั้ง ทีละบัตรแล้วคลี่ตรวจสอบดูทั้งด้านหน้าและด้านในของบัตร ส่งมอบให้คนที่ 2 คนที่ 2 มีหน้าที่วินิจฉัยลักษณะของบัตร หากเป็นบัตรดีให้อ่านว่าดีตามด้วยหมายเลขของผู้สมัคร หากเป็นบัตรเสียให้วินิจฉัยโดยกรรมการประจำหน่วยเสียงข้างมากว่าเสีย
เสียไม่ทำเครื่องหมายลงคะแนน
และเสียด้วยเหตุใดตามมาตรา100ของพรบเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นผู้บริหารท้องถิ่นปี 2562 เมื่อวินิจฉัยว่าเสียแล้ว กรรมการประจำหน่วยอย่างน้อย 3 คนสลักชื่อด้านหลังของบัตรเลือกตั้ง เขียนว่าเสียเสียเพราะเหตุใดและลงชื่อ 3 คน หากเป็นบัตรเลือกตั้งที่ไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ให้อ่านว่าไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด กรรมการคนที่ 3 มีหน้าที่ขานทวนและขีด เมื่อได้ยินการวินิจฉัยจากผู้วินิจฉัยบัตรเลือกตั้งและอ่านแล้วให้ขานทวน ถ้าเป็นบัตรดีให้ขานทวนว่าดีแล้วขีดคะแนนลงในช่องหมายเลขของผู้สมัครนั้น หากเป็นบัตรเสียให้ขานทวนว่าเสียแล้วขีดลงในช่องที่บอกบัตรเสีย หากวินิจฉัยและอ่านว่าเป็นไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ให้ขานทวนว่าไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดและขีดคะแนนลงในช่อง คนที่ 4 มีหน้าที่ในการรับบัตรจากคนที่ 2 ที่วินิจฉัยที่อ่านแล้ว เจาะบัตรตรงมุมบัตรเลือกตั้งด้านบน แล้วพับให้เรียบร้อย หากเป็นบัตรดีให้นำลงใส่ในตะกร้าบัตรดี หากเป็นบัตรเสียให้นำลงใส่ในตะกร้าบัตรเสีย และหากเป็นบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด ให้นำลงใส่ในตะกร้าบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดทำเช่นนี้เรื่อยไป โดยเฉพาะคนที่ทำหน้าที่ในการขีดคะแนน ในการขีดคะแนนนั้นเมื่อขีดไป 4 ขีดแล้วพอขีดคะแนนที่ 5 ให้ขีดเฉียงในช่องนั้นแล้วทำวงกลม และทำเช่นนี้เรื่อยไป จนครบตามที่ได้การวินิจฉัยแล้ว การวินิจฉัยบัตรดี เมื่อวินิจฉัยบัตรดีไม่เลือกผู้ใดหรือบัตรเสีย ให้ผู้ที่วินิจฉัยอ่าน เมื่ออ่านแล้วให้ชูบัตรให้แสดงให้เห็นก่อนที่จะส่งให้ผู้ที่ทำหน้าที่เจาะบัตรคือคนที่ 4ดำเนินการต่อไป ในระหว่างการนับคะแนนหรือรวมคะแนนถ้าตัวแทนผู้สมัครรับเลือกตั้งหรือผู้มีสิทธิเลือกตั้งเห็นว่าการนับคะแนนหรือการรวมคะแนนไม่ถูกต้องตามกฎหมายหรือระเบียบที่กำหนดให้ยื่นคำคัดค้านตามแบบสถพท 5/5 ต่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง และให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตรวจสอบและวินิจฉัยชี้ขาด และบันทึกคำคัดค้านลงในแบบสถพท 5/3 และให้คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งมอบสำเนา แบบสถพท 5/5 ให้แก่ผู้คัดค้านเก็บไว้1ชุด เมื่อดำเนินการนับคะแนนแล้วเสร็จ ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง แสดงให้เห็นว่าเป็นหีบบัตรเปล่า หลังจากนั้น ให้ตรวจนับจำนวนบัตรเลือกตั้ง ที่เป็นคะแนนให้ผู้สมัครรวมกับบัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด รวมกับบัตรเสีย ว่าตรงกับจำนวนผู้มาแสดงตนใช้สิทธิเลือกตั้งหรือไม่ และตรวจสอบจำนวนบัตรดีว่าตรงกับจำนวนคะแนนของผู้สมัครหรือไม่ เมื่อตรวจสอบแล้วถูกต้องให้กรรมการประจำหน่วยลงลายมือชื่อในแบบขีดคะแนนหรือสถพท 5/6 เสร็จแล้วนำบัตร ดี บัตรไม่เลือกผู้ใดและบัตรเสีย ใส่ลงในถุงวัสดุใสพร้อมเขียนข้อมูลจำนวนบัตรแต่ละประเภทใส่ลงในวัสดุใส หากตรวจสอบแล้วไม่ถูกต้องให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งหากยังไม่ตรงกันอีกให้รายงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อพิจารณาและแจ้งผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทราบและให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งบันทึกในรายงานเหตุการณ์ประจำที่เลือกตั้งตามแบบสถพท 5/3 หลังจากนั้นให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจัดทำประกาศผลการนับคะแนนสมาชิกสภาท้องถิ่นตามแบบสถ 5/7 และประกาศผลการนับคะแนนผู้บริหารท้องถิ่นตามแบบพท 5/7 จำนวน3ชุดปิดประกาศไว้ที่หน้าเลือกที่เลือกตั้งจำนวน1ชุด ในการบรรจุสิ่งของลงในถุงวัสดุใสชั้นนอก ให้กปน.ดำเนินการแต่ละประเภทดังนี้นะครับ 1. ถุงวัสดุใสชั้นในที่บรรจุบัตรดี บัตรไม่เลือกผู้สมัครผู้ใด และบัตรเสีย 2. แบบขีดคะแนน หรือแบบสทพท5/6 3. ประกาศผลการนับคะแนน แบบสท5/7 หรือพท5/7 ข้อมูลจำนวนบัตรเลือกตั้ง แบบสทพท5/16 เสร็จแล้วให้ใช้สายรัดรัดปากถุงนำถุงวัสดุใสชั้นนอกใส่ลงในหีบบัตรเลือกตั้ง ปิดฝาหีบใส่สายรัด4เส้นเซ็นชื่อบนสายรัดให้ประธานกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งจัดทำรายงานการส่งหีบบัตรเลือกตั้งและวัสดุอุปกรณ์เกี่ยวกับการเลือกตั้งหรือแบบสทพท5/10 เสร็จแล้วคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งพร้อมเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำที่เลือกตั้งนำหีบบัตรเลือกตั้งทั้ง2หีบบัตรพร้อมวัสดุอุปกรณ์นำส่งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป ในการนำส่งสิ่งของคืนแก่คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง นำสิ่งของใส่ถุงหูหิ้วจำนวน3ถุงดังนี้ ถุงที่1ใส่ต้นขั้วบัตรเลือกตั้ง และบัตรเลือกตั้งที่ยังไม่ได้ใช้ บัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิเลือกตั้งชุดที่ใช้ตรวจสอบและหมายเหตุการลงคะแนน แบบพิมพ์ประจำหน่วยเลือกตั้ง ถุงหิ้วใบที่2ใส่วัสดุอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง และถุงหิ้วที่3ใส่ประกาศคำสั่งต่างๆที่เกี่ยวกับการเลือกตั้ง นำหีบบัตรเลือกตั้งทั้ง2หีบบัตรพร้อมวัสดุอุปกรณ์นำส่งคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต่อไป ท่านสามารถศึกษารายละเอียดเกี่ยวกับขั้นตอนการปฏิบัติหน้าที่ของคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง ได้จากคู่มือปฏิบัติงานสำหรับคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งในการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นทางเว็บไซต์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง หรือสแกน QR Code เพื่อดาวน์โหลดคู่มือนี้ครับ